ฟิน พระเอกดังโพสต์หวานถึงแฟน เรียกผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในโลก พระเอกคนดังณเดชน์ คุกิมิยะทำร้องฮิ้วกันทั้งประเทศ เมื่อลุกมาอวยพรวันคล้ายวันเกิดอายุครบ ยี่สิบแปด ปีของแฟนสาวอย่างญาญ่า อุรัสยา ตั้งแต่เช้ามืดของวันใหม่วันที่ สิบแปด มีนาคม ด้วยการโพสต์ภาพชุดสุดหวานและข้อความที่หวานกว่าว่า สุขสันต์วันเกิดผู้หญิงที่ผมรักที่สุดในโลก งานนี้ชาวเน็ตและเพื่อนๆดาราแห่แซวกันลั่นเช่น หุยผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลก โอ้ยหวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ยแคปชั่นชนะเลิศอ้ายแรงมากจึงมาก น่ารักที่สุดใจจะวาย เฮ้อคู่รักแห่งชาติสั้นๆได้ใจความ แสนล้านความหมาย